ดูให้จบแล้วจะรู้ สาม สเต็ปทวงคืนสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในตัวลูกตามกฎหมาย คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวฟังทางนี้จำกฎเหล็กข้อนี้ให้แม่น ถ้าพ่อแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส กฎหมายให้สิทธิ์ แม่มีอำนาจปกครองลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยอัตโนมัติครับ ต่อให้พ่อให้ใช้นามสกุลหรือส่งเสีย ก็ยังไม่มีสิทธิ์ตามกฎหมาย และนี่คือ สาม สเต็ปสู่ชัยชนะครับ หนึ่ง. เตรียมหลักฐานให้แน่น รวบรวมเอกสารสำคัญ สูติบัตรที่มีชื่อเราเป็นแม่ นี่คือหัวใจ บวกกับหลักฐานการเลี้ยงดูของเรา เช่น ใบเสร็จค่าเทอม รูปถ่ายคู่กับลูก สอง. ยื่นฟ้องให้ถูกศาลนำหลักฐานทั้งหมดไปยื่นคำฟ้องที่ศาลเยาวชนและครอบครัว ขอให้ศาลสั่งให้พ่อส่งมอบลูกคืน และยืนยันว่าเราเป็นผู้มีอำนาจปกครองแต่เพียงผู้เดียว สาม. เน้นประโยชน์สูงสุดของเด็ก ในชั้นศาลให้เน้นย้ำว่าการที่ลูกได้อยู่กับเราซึ่งเป็นแม่โดยชอบด้วยกฎหมาย คือประโยชน์สูงสุดของเด็ก ถ้าทำตามนี้โอกาสชนะคดีสูงมากถึง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆ คิดว่ากฎหมายข้อนี้แฟร์กับคุณพ่อที่รักและเลี้ยงดูลูกมาตลอดไหมครับ หรือคิดว่าถูกต้องแล้วที่สิทธิ์ต้องเริ่มต้นที่แม่ก่อน คอมเมนต์มาแชร์ความเห็นกันครับ